ครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมพามาเบิ่งคอกเป็ดผม สมัยนั้นผมอนุบาลมันไว้ ซุมื้อมันใหญ่หมดแล้วครับ นี่ ใหญ่ กำลังสิเอาเหยื่อให้มัน ตัวนี้มาจอบกินเสย ไอ้ขี้ดื้อ อันนี้คือเหยื่อให้เป็ดครับ มีข้าวเปลือก ตัวนี้ไว้หว่านให้ไก่น้อยนำ ใส่ข้าวปายนำ ตัวนี้ใส่หัวอาหารแล้วข้าวเปลือก ตัวนี้ใส่หัวอาหารนำ ข้าวปายนำแล้วข้าวเปลือก ส่วนมากสิใส่ข้าวเปลือกนำครับ ข้าวซุมื้อบ่มีราคาครับ ก็เลยเอามาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่แหละครับ เพื่อสิขายเป็ดขายไก่เอา ขายข้าวบ่ได้ราคาก็ขายเป็ดขายไก่นี่แหละครับ ไปลงไปบาดนี้ อันนี้คือน้ำ ไว้แต่ให้เป็ดให้ไก่ โอ้ย เลี้ยงไว้คู่กันแหละครับ มันเป็นหลุมเนาะ ผมก็ต้องกระโดดลง อ๊บ ชุบ โอ้ย มันสิเหยียบเด้อ เอา อันนี้คือน้ำเก่ามันครับ เทออก เททิ้งก่อน ใส่น้ำใหม่ลงไป เอา อันนี้คือถ้วยที่สิใส่ข้าวให้มัน ถ้วย นี่ครับ ตำข้าวเปลือกลงไปก่อนครับ เติมด้วยข้าวเปลือกหัวอาหาร แล้วก็มันมีข้าวปายกับข้าวสารใส่ไปนำ ผมก็สีเอาข้าวนี่แหละครับ มาให้หมูให้หมาให้เป็ดให้ไก่กิน มันบ่ได้ราคาหลาย นี่ครับ เอาลงให้มัน อ้าว นี่ก็เอาลงไว้ตรงนี้ อ้าว ตัวนี้ก็เอาไปให้อีก เอาไปหลายจุดครับ มันหลายตัว อ้าว มา อยู่ไหนแล้ว เดี๋ยวข้าวเปลือกให้ไป เอา แล้วก็หัวอาหารเข้าไป ลงไป เอา ตัวนี้นำ อ้าว ข้าวเปลือกลงไปก่อน เออ เบิ่งมันแย่งกันครับ อ้าว นี่ครับ เอาหว่านไปนำครับ เพื่อเป็ดเพื่อไก่ ไก่โอกไก่น้อย พุ้น หว่านไป ให้มันกินทุกวันครับ อันนี้ก็คือข้าวปาย หว่านลงในมุมนี่ก็ได้ เดี๋ยวมันก็มาหากินของมันเองดอกครับ ซุมใส่ถาดก็ใส่ ซุมหว่านก็หว่านไป ให้ไก่น้อย หว่านไปทางพุ้น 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 โอ้ย ถ่ายทำเองเนาะครับเนาะ มันก็เลยฉุกละหุก <coughs> แข้งหน้าแข้งหลัง หว่านไปทางพุ้น หว่านไปทางนี้ อ๋อ หว่านลงนี้ นี่ก็หว่านลงนี้ครับ หว่านลงไป หว่านลงไป โอเคครับ อันนี้ใส่คอกให้ไก่ตัวหนึ่งมันป่วย เทลง อ๋อ นี่ก็เทลงไป นี่ก็น้ำนะครับ นี่คือคุถังน้ำ ยกลง มาเทน้ำให้มัน มันมาอยากกินน้ำ เอาไว้หลายๆ จุดแล้วครับ ถังน้ำ ยกมา เอา โอ้ย กินเร็วขนาด เป็ด นี่ก็ถังหนึ่งครับ น้ำมันบ่สะอาด เฮาก็ล้าง ล้างออก ล้างออกแล้วก็เททิ้งไป เทน้ำใหม่ลง อันนี้ก็น้ำบ่ค่อยสะอาดแล้ว น้ำแต่เมื่อวาน ล้าง ล้าง ควักควักขี้ตมมันออก เททิ้งไป นี่ก็น้ำใหม่เทลง อย่าเทเต็มครับ เทเต็มบ่ได้ ย้านไก่น้อยตาย ไก่น้อยมันสิมาง่อย ตกป่องแลงลง เรียบร้อยครับ เฮาต้องเทน้ำบ่ให้มันเต็มแฮง ไก่น้อยก็มี ส่วนมากแม่ไก่ของผมเลี้ยงนี่ มันสิได้ลูกหลายอยู่ครับ แต่ว่าบ่เหลือ <laughs> บ่เหลือกา กามากิน ผมปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ผมบ่ได้ขังมัน สุดแล้วกาก็มาจอบกินมันคือเก่า เป็นจุดตรงนี้ไว้ให้ไก่น้อย เทมันถิ่ม โอ้ย ค่อยมาเทลงใหม่ครับ กินน้ำไปก่อน นี่แหละครับ วิถีชีวิตเลี้ยงเป็ด มันมีเป็ดอีกซุมหนึ่งอยู่ครับ กำลังออกลูก แม่ไก่กับไข่อยู่ก็มีนั่น หมอบอยู่ในฮัง สองสามแม่ครับ บ่ได้ขาย ว่าสิขายก็จับยากหลายก็บ่ทันได้ขายครับ เดี๋ยวจะให้คนมาซื้อเขาจับเอาเอง แต่ว่าเป็ดนี่ถ้ามีคนสั่งผมก็จับให้ครับ มันจับบ่ยาก เพราะว่าเป็ดผมเลี้ยงเอง มันบ่ค่อยเพิดปานใด จับได้ง่ายครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าผมสิพาไปเลี้ยงอีหยัง ฝากติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ